สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับสาระดีมีประโยชน์บายจุ๋มกันอีกครั้งนะคะ ต้นที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปนี้คือ ดอกปีบ หรือมีชื่อเรียก กาสะลอง ก้องกลางดง เป็นต้น มีสรรพคุณทางยามากมายหลายอย่างสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอการนำมาใช้รักษาอาการไซนัสและรักษาริดสีดวงจมูก มีวิธีทำดังนี้ค่ะ ให้เก็บดอกที่ร่วงมาล้างน้ำให้สะอาด นำไปตากแดดให้แห้ง เวลานำมาใช้ใช้หนึ่งหยิบมือ ใช้มวนสูบกับใบตองแห้ง เวลาสูบพยายามให้ควันค้างอยู่ในจมูกนานๆ สูบวันละ1ครั้ง สูบเวลาใดก็ได้ สูบติดต่อกันเป็นประจำทุกวัน วิธีนี้ริดสีดวงจมูกจะหายแน่นอน เพราะมีคนทำใช้แล้วหายขาด แต่ต้องอดทนและมีวินัยในการทำต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ทั้งนี้จะหายช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับขนาดของริดสีดวงของแต่ละคน ท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากสารานุกรมแพทย์แผนไทย ภูมิปัญญาชาวบ้าน หมอชาวบ้าน Google และ YouTube ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง คลิปหน้าจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากนั้น ติดตามกันได้ในตอนต่อไป ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สวัสดีค่ะ